นี่ว่าไงเวลาไม่มากแล้วนะ
ก็ได้ครับ คุณบอกที่อยู่ให้ผมผมจะพาพวกเราไป
ไม่ได้ฉันจะไปกับพวกนาย
คงไม่ได้ครับถ้าเกิดเรื่องจะทำยังไง
แต่เขาเป็นพ่อของฉันนะนายจะมาห้ามฉันได้ยังไง ถ้างั้นฉันรับปากนายว่าฉันจะไม่ก่อเรื่อง
งั้นก็ได้ ไปเลยครับ
ผมขอรับรองว่า ไม่ว่าวันนี้จะอยู่ หรือว่าตาย บุญคุณความแค้นในอดีต เลิกแล้วต่อกันนับแต่นี้ ต่อไปไม่มีใครตามเอาเรื่อง
ดีฉันขอรับรอง อาถัง เดิมที ฉันควรรับลูกปืนจากนาย ถือว่าฉัน สำนึกผิดต่อเทียนหลง พ่อของนายที่จากไป แต่ว่าฉัน ยังมีภาระต้องดูแลลูกสาว อีกทั้งมีพี่น้องในแก๊งที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา
ฟ่านจันหยุน ถ้าเป็นลูกผู้ชาย ก็หยิบปืนขึ้นมา ความแค้นนี้เราควรชำระกันซึ่งหน้า
ได้เลย บุญคุณความแค้น จบในนัดเดียว